สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสจาริวนะครับ วันนี้อยู่กับตัว รถบังคับ โมเดลนะครับ งานของ Rastar ขึ้นห้างนะครับ ตัวนี้รถสเกล หนึ่งต่อสิบสอง นะครับ แล้วก็แบรนด์ของ รถนะครับ คือ Volkswagen ตัว Golf GTI นะครับ อันนี้ได้ Official แท้จาก Volkswagen เลยนะครับ ลองดูครับงานโมเดลด้านในนะครับ สวยงามมาก ดูจากข้างนอกยังสวยเลย นะครับ ฟังก์ชัน control เขาก็พื้นฐานเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับ แล้วก็มีไฟหน้าหลังนะครับ ตัวนี้นะ ขึ้นห้างก็ประมาณนี้แหละราคา ใช่ ห้างที่ทุกท่านก็รู้ นะครับ รู้สึกเขาจะมีสองสีมั้ง สีขาวกับสีแดงนะครับ ผมได้สีแดง เอ้ย สีขาวมานะครับ ตัวนี้ใช้คลื่น สี่สิบจุดหกแปดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ โอเค นี่ครับ ค่ายนำเข้านะ ด้านบนไม่มีอะไรนะครับ เป็นหลังคาสลูปนะครับ นี่คือสเปคการใส่ถ่านพื้นฐานเลยนะครับ ก็ถ่าน ดับเบิล เอ สี่ก้อนที่ตัวรถ เอ้ย ห้าก้อนขอไป ห้าก้อนที่ตัวรถ แล้วก็ถ่าน เก้าโวลต์นะครับ หนึ่งก้อนที่ตัวรีโมทนะครับ โอเค เรามาแกะดูด้านในกันดีกว่า หมุนรอบทิศทางเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ในการแกะ ซึ่งก็คือมีดหนึ่งเล่มนะครับ ตัดออก ฉับ แล้วก็ ฉับ แล้วก็ฉับ นะครับ แล้วก็เปิดฝาออกได้ ด้านหลังเขาก็ล็อกเกียร์ไว้นะ กัน controller โยกกัน ต่างๆนะครับ แล้วก็ ช่วยดึงได้ในตัว รีวิวในวันที่ดีครับ ฝนตก อากาศสดใสเป็นระยะ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมแกะ controller ให้ดูว่าเป็นยังไง ส่วนใหญ่โมเดล controller เดียวกันเลยนะครับ ไม่ค่อยสวยนะ โดยส่วนตัว เน้นสะสมเป็นโมเดลดีกว่า ตัวรถสวย ตัวรถสวยจริงๆนะครับ ก็สมราคาไหม ก็แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวผมว่าเหมาะสมราคาดี นะครับ ส่วนตัวรถด้านล่างจะยึดน็อตไว้นะครับ แบบนี้ มีคู่มือ มีเสาอากาศให้ นะครับ ยึดน็อตแบบนี้นะครับ ผมจะไม่แกะนะ ให้ดูโมเดลเฉยๆอ่านี้ผมให้ลูกค้าแกะดีกว่า นะครับ เดี๋ยวตอน test กับลูกค้าต่อ หน้างานเลย เดี๋ยวผมแกะ test ไปในตัว ดูงานเขานะครับ อันนี้คือดิสเบรกเขาสีแดงด้านใน แล้วก็ ตัววงล้อสวยมาก ประตูเปิดไม่ได้นะ นะครับไฟหลัง แล้วก็ด้านล่าง มีท่อไอเสียสองท่อคู่นะครับ ก๊อปแล้วก็มีสกรีนกระจกสวยงามนะครับ มีไฟด้านบน หมายถึงว่าเป็นไฟแบงค์ ภาพด้านในนะครับ มีแผงคอนโซล มี ไม้ต่างๆนะ โอเค ด้านหน้าครับ ดูไฟ สวยงามมากครับ กระจกก็เป็นแบบสะท้อนใสๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ด้านบนเป็นสลูปนะครับ ประมาณนี้ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ตอนนี้มีมาคันเดียวเท่านั้นนะครับ เจอกันคลิปหน้าได้ในวันนี้ สวัสดีครับ อ้อ รีโมทก็แบบเดิมแหละ นะ ประมาณนี้ครับ